สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผม JN Gamer RES กันนะครับผม วันนี้เราจะมาเล่น Now World กันฮะ เป็นโลกของโลกใหม่นะฮะ โลกอะไรไม่รู้ แล้ววันนี้เราจะมาลองเล่นกันนะครับผม แล้วก็วันนี้มาอยู่กับรายการ อี พี ที่ อี พี ที่สิบแล้วนะครับผม แม่เดินทางมาถึง อี พี ที่สิบได้ก็ ยอดเยี่ยมนะครับผม ตบมือ ครับ ก็ไปเล่นกันเลยนะ Now World ด่านอะไรไม่รู้กัน The The Dunes นะครับ ด่าน The Dunes นะครับ ก็ไม่รู้งั้นเดี๋ยวผมตัดไปเลยก็แล้วกันนะครับผม โอเคนะครับ แล้วก็มากันแล้วนะฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอันนี้มันเล่นยังไงนะ เหมือนจะเป็น อะไรไม่รู้ อุ้ย อุ้ย ดีเลย Now World วันนี้ชอบเลย มาปุ๊บชอบเลย อันนี้คืออะไร ไม่ฮัลโหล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 เฮ้ย ท็อตนี่ว่าไฟ ชอบอันนี้ ผมชอบ ปืนว่ะ ปืน เฮ้ยเจ็ด เจ็ด infinity ด้วย เชดโคตรตึง อุ้ย มีรถกระบะ รถกระบะ โคตรตึงอ่ะโห ถึงจะด่า ผมบอกว่าเขาน่าจะแก้บั๊กแล้วนะ แต่เขาไม่แก้นะ เฮ้ย โอ้อันนี้ผมชอบ ด่านนี้ผมชอบจริง ชอบ ชอบระเบิดเบอร์เตอร์ บอกคะแนนได้เลยนะ ไม่ต้องมากมาย ไม่ต้องมากมายนะ บอกแค่นั้นเลย บอกแค่นั้นเลยนะ คือผมบอกแค่นั้นเลย ไม่ต้องมากมาย โคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตราย นะ ผมชอบ นี้สุดละ ชอบมากๆสำหรับรถคันนี้ แล้วก็สิ่งต่างๆที่เขาให้มานะครับ โคตรชอบอ่ะ เออ บอกได้คำเดียวเลย ชอบมากๆ ผมก็เพิ่งเคยเล่นครั้งแรกนะเนี่ย ครั้งแรกเลย ผมไม่ได้โกหกท่านผู้ชม ครั้งแรกจริงๆ ครั้งแรกนะครับเนี่ย โอ้โห ครั้งแรกก็ประมาณนี้แหละ ไงเป็นงี้ เดี๋ยว ใส่เรียบร้อย ไปก็ใส่น้ำมันนะ เพราะเขาให้มันดีดีเกินอ่ะ ดีเกินต้านอ่ะ เออ ช่วงนี้ขี้งกไปเยอะ แป๊บนึงนะ ชึบ ชึบ โอเค วางกระเป๋าได้แล้ว เดี๋ยวเราเก็บเสบียงนะ เก็บเสบียงเรา เอาปืนนี้ไป ไม่สำคัญแล้วแค่นั้นแหละ เนาะ ไม่สำคัญแล้ว ออกมา เก็บได้ด้วย โคตรสุดยอด โคตรตึง โคตรโหด โคตรอันตราย อืม ไม่ตึงก็ไม่รู้ว่ายังไงแล้ว ช็อตกง shotgun infinity มาหมดอะโอ้โห มาหมดครับ shotgun infinity กระสุนช่างมัน กระสุนช่างเลยครับ กระสุนสร้างเลยสร้างเลย infinity ครับกระสุนอะมาดิ ซอมบี้ตัวไหนจะสู้กับผมมาเลย มาเลยผมไม่กลัวหรอกมาเลยไม่กลัวไม่กลัว มา shotgun อัดหน้าเลยนะมาดิ โคตรตึงอ่ะด่านนี้โคตรตึงอ่ะโคตรดีจัดอ่ะดีมากมากมากอ่ะ เก็บกระเป๋าโคตรตึงด่านนี้โคตรตึงตึงจริง โคตรตึงอ่ะซุปเปอร์ซุปเปอร์ตึงอ่ะ อีกก่อนอีกอีกอีก อีก ผมมีเก็บ มันน่าจะมีกระเป๋าเก็บอาหารให้นะถ้า Dusty Trip ทำมาเนี่ย ดีดีนะครับดีดีเลย บอกว่าดีขนาดนั้นเลยก็ดีจริงนะ สู้ๆให้สู้ๆให้สู้ๆปล่อยไว้อย่างนี้แหละได้ไหมเนี่ย คือยังไงอ่ะเราต้องไปเหรอ เอาจริงปะ ไปจริงเหรอหรือว่าเราต้องแคมป์ตรงนี้ อันนี้คือผมไม่รู้ไม่รู้อะไรเลยนะ ไม่อะไรขนาดนั้นเลย มือมาเล่นนี่แหละผมก็ไม่รู้อะไรเหมือนกันนะครับใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยว่ามัน ยังไง งั้นเดี๋ยวผมก็จะเล่นตามน้ำของผมไว้กันแบบ ไปเรื่อยๆนะครับ ขี้มูกก็เยอะเหลือเกิน เก็บเฮ้ยเติมได้อีกนิดหว่าลืม เติมได้เรื่อยๆน้ำมัน refill เฮ้ย น้ำมัน refill ก็มาเว้ย เติมไปมีสี่อันนะโคตรตึงอ่ะอันนี้โคตรโหดอ่ะโคตรดีอ่ะดีแกละดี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 มากมากอ่ะ บอกได้ขนาดนั้นเลยนะว่าดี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  มากมากนะดีสำหรับผมเลยแหละ เดี๋ยวผมจะเอาท็อตติด ติดไว้ด้านข้างรถนะครับก็เติมน้ำมันก็อาจจะนานหน่อยงั้นเดี๋ยวผม ข้ามเลยนะครับ ไป ตอนนี้ก็ แต่งรถเป็นที่เสร็จสิ้นนะ ก็งั้นเดี๋ยวผมกินอาหารก่อนเนาะ อาหารโคตรดีอะดีจัดอะ ติดได้ไหม ติดได้ ดีเลยดิ ดีดิ เห็นนะมันจะดีขนาดนี้นะ ผมเอาแบบวางไว้ตรงนี้เลย เป็นแบบ ไฟนะ วางไว้ ช่วงนี้ก็แล้วกันประมาณนี้แล้วก็เบียดโอเคติดได้ละ ช่วงนี้แหละดีดีเลยนะ แบบ นี้นะเผื่อนี่แล้วเราก็จะเอาเสบียงมาของเราไปด้วยนะ เสบียงมาเสบียง เสบียงนี้ช่วยเราอยู่ไปได้อีกนานนะผม เราต้องเวียดด้วยไหมเนี่ยเวียดโอเค แต่นี้ดีจริงโคตรดีเลยซาบซึ้งของแมป A Dusty Trip จริงๆว่าเขาทำได้ ได้ดีนะเข้าถึงถึงผู้คน มากมาย ทำไมผมติดไม่ได้ ติดไม่ได้อะอ้าว อ้าวเดี๋ยวนะ นี่ก็ปุ๊บ เวียดโอเคเอ้า เวียดโอเคได้แล้วติดได้แล้ว เราก็จะเอามาอีกอันนึงอันนึงมาโอเคถ้าเราเสร็จ วางอาหารเสร็จปุ๊บแล้วก็ จบเสร็จ มันก็บักอีกแล้วบักอีกแล้วบักอะไรนักหนาก็ไม่รู้ ชิบ เวียดติด ติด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 แล้ว ติดโอเคติดละ มาเดินทางกันเลย คนขับรถด้านไหนโอเคด้านนี้ งั้นไปเลย โอเค ชิดอืมผมชอบครั้งนี้ที่สุดเลย มันแบบดี ศูนย์เมตรอยู่เลย ฮะศูนย์เมตรอยู่เลยผมโทษทีด้วยนะ ว่าผมตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้รู้อะไรมากนะผม เหยียบเหยียบเหยียบไปดิ ทำไมมันแรงได้แค่นี้เหรอมันติดอะไรอ่ะ ติดอะไรอ่ะ เอาท็อตออกมันจะเป็นอะไรปะ ไม่เป็นไรปะเนี่ยทุกคน เอาท็อตออก เดี๋ยวเอาท็อตออกก่อนนะทุกคน เอาท็อตออกมาวางตรงนี้โอเค เดี๋ยวลองไปดู เผื่อไปได้ อ้าวว้าวว้าวเกมเกมเกมใจเย็นเกม เกม อย่ามาหลอกผม เกมเองก็ใจเย็นๆหน่อยเกม หนึ่งโอเคไป อ้าวเรียบร้อยเกมบั๊กครับผมโอ้ เกมบั๊กครับบั๊กชัวร์ล่ะ บั๊กชัวร์ล่ะเนาะ บอกได้แค่นั้นแหละ เนาะไม่ต้องพูดแล้ว บั๊กเอ๊ะบั๊กล้อหรือเปล่าดูหน่อยนะมันมัน บั๊กล้อหรือเปล่าเอ่ย เดี๋ยว ถอดใส่ล้อใหม่เอ๊ะทำไมล้อมันใหญ่แปลกๆใช่ไหมเนี่ย มันใหญ่ใหญ่กว่าคนอื่นเลย โอ้ย อะไรกันครับเนี่ย คอ เป้ง อุ้ยสนุกอยู่นะ เดี๋ยวเราต้องเอาอาหารออกหรือเปล่า เกะกะใช่ไหมกินได้หมดเลย กินครับ กินได้หมดเลยเนาะ ไม่เสียเวลา กินได้หมดเลย กินมันได้หมดเลยนะครับแล้วก็ ปิดประตู start start engine ดึงลงดึงลง นี่ไงใช่ด้วย ที่อาหารแล้วก็ทอด โอ้ยก็ อาหารก็แทบจะไม่เหลือเฟือแล้ว ว่าแล้วก็เกียร์รถแน่ๆเลยเกม ของติดรถก็ไม่ได้อะไรครับเนี่ย เย้เดี๋ยวนะมันรู้สึกว่าทำไมมันสูงสูงเอียงเอียงยังไงไม่รู้ แน่เอ้ย ข้างหน้าหิน เฮ้ยรถแรงนี่รถแรงรถแรงใส่หนังโค้งเลยโอ้ย รถกระบะเลย รถกระบะ Free Fire เออ รถกระบะ Free Fire แหม กระบะ Free Fire แบบ รถซิ่งมันก็ ประมาณนี้เลยนะ ก็รอหาบ้านนะ นาเวิลด์ทะเลทรายเหมือนเดิมนั่นแหละครับทุกคนไม่มีอะไรมาก เนาะเอ้ย map map โหลดหรือยัง map โหลดหรือยัง map โหลดหรือยังเอ่ย map โหลดหรือยัง map เดี๋ยวรอ map ก่อนรอ map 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 อือหือเหินไปเลยหนึ่งกลุ่ม ตีลังกาไปอีกสองตลบ เฮ้ย ยังไงกันในเกม อ๋อมันกลับมาอยู่กลับมาอยู่มันกลับมาอยู่ ยังไงเราก็ต้องไปต่อครับ รถเราจะคว่ำแค่ไหนเราก็ต้องไปต่อ แล้วก็เหินขึ้นไปอีกเหินขึ้นไปทำไม ไปครับไปต่อ เฮ้ยทำไมมันเก้าสิบกิโลเมตรเนี่ยนะทุกคนเห็นปะเนี่ย โอเคเริ่มขึ้นมาสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเราตีลังกาตลบอีก หยุดก่อน ปันมีอะไรไหม ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวมาครับมาแล้ว โอเค พันห้าร้อยเมตรละ เจอบ้านเดียว บ้านหลังเดียว ถึงไม่ถึงก็ดูเอาเจอบ้านหลังเดียวเอง ตอนนี้อยู่ที่ ร้อยสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ เออ ตอนนี้ร้อยจะร้อยแปดสิบแล้ว ร้อยแปดสิบแล้ว ร้อยเก้าสิบแล้ว เราไปสองร้อยแล้ว สองร้อยแล้ว ไปสองร้อยแล้ว สองร้อยแล้ว ข้างหน้ามีพีระมิด เดี๋ยว เกม ข้างหน้าอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย รถ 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 บักกันรถ เราต้องหยุดรถก่อน ไม่ใช่แล้วรถอะ รถไม่ใช่แล้ว นั่งก่อน ดึงอันนี้ขึ้นก่อน ไม่งั้นเดี๋ยว โอ้โห มาบักเอีย มาเวบักเอีย ปิดประตู โอเค วิ่งวิ่งวิ่งไป อาจจะมีอะไรดีก็ได้ข้างในนั้น มันมีอะไรป่ะเนี่ย มันมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย ถ้าไม่มีเสียเวลาเนี่ย ฮัลโหล มีป่ะเนี่ย มีอยู่แหละ น่าจะมี น่าจะมีตัวอยู่ มีตัวอะไรเปล่า Play game for ห้า minutes Complete อะไรอ่ะ แค่เนี้ยมีอะไรอ่ะ เดี๋ยวนั้นคนมีอะไร ไม่มีอะไรสักอย่างสิ ไม่มีอะไรอย่างงี้เลยทำไมมาทำไมเนี่ย มาทำไม โอ้โห เสียแรง เสียแรงรถคว่ำ ชิวชิวชิวขึ้น ขึ้นไป มีอะไรหรือเปล่า ขึ้น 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 มันมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย ถามจริง เฮ้ย เดี๋ยวนะ คิดเหมือนเราจับอะไรได้ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเนี่ย ถามจริง เฮ้ย เสียประโยชน์นะเนี่ย เฮ้ย ฮัลโหล โอ้โห ไร้ประโยชน์จริงๆ พีระมิด ใครเจอพีระมิดสองอย่างนี้ ห้ามเข้าใกล้นะ มันไร้ประโยชน์ สิ้นดี นะครับ งั้นเดี๋ยวเราเดินทางกันไปต่อเลยนะครับผม โอ้ยเจอก็ช้า โอ้โห รู้แล้วว่าทำไมเขาให้ของเรามาดีแท้ ชึบ เออโอเค ไป อ้าวรถไปไม่ได้ คนคืออะไรรถมันไม่ไป รถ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 มันไม่ไป รถ มันไม่ไป รถมันไม่ไป มันไม่ไป มันไม่ไปอ่ะ อะไรเนี่ยเว้ยรถมันไม่ไป โหล รถไม่ไปแล้วถอยหลังถอยหลัง ไปมันไม่ไป ยังไม่สองพันเมตรเลยต้องจบคลิปแล้ว งั้นเดี๋ยวผมจะ เอ้ยบักบัก ล้อหลุดโอ้ บักล้อหลุดนี่มันเยอะจริงๆเยอะแยะบะและแสะตื่ว่าแล้วเดี๋ยวคราวหลังเนี่ยผมมาเล่นต่อกันใหม่เอ้ยต่อกันใหม่นะครับผม งั้น เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย อะไรที่ทิปเกมบักเยอะเหลือเกิน